Wildtrak Bi-Turbo สีขาวมุกมีชุดแต่งอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับแหม่มนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีขาวมุก Bi-Turbo นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ สีขาวมุกจะเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับตัว Ranger Next Gen ของเรานะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ฟอร์ด สีดำนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าแหม่มเปลี่ยนทั้งกระจังหน้าให้เลยนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ ที่แหม่มทำการติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ตัวด้านล่างนะคะแหม่มได้ถอดนะคะ ตัวชิ้นส่วนของกันชนด้านหน้าออกไปนะคะ เพื่อติดตั้งตัว Wide Body นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งชุด Wide นะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์ Y อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะแหม่มทำเป็นสีดำเพิ่มให้คุณลูกค้านะคะ สำหรับด้านข้างของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นชุดครอบไฟให้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะของรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะอัปเกรดเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ มาพร้อมกับชุด Wide Body ค่ะ เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำเรียบนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ ตัวยางตัวนี้นะคะแหม่มให้มาถึงขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นซีรีส์ออฟสามสิบสามนะคะ เป็นแม็กนะคะอ่า ออฟโรดยี่อ่าเป็นแม็กออฟโรดขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายกำลังนิยมอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยาง เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ส่วนด้านในค่ะตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการเปลี่ยนปีกนกยกให้ลูกค้า สอง นิ้วนะคะ เป็นตัวยงนะคะสำหรับขอบ ยี่สิบ นะคะแหม่มจะยกให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ เพื่อการติดตัวซุ้มล้อตรงนี้ของเรานะคะอ่าสำหรับด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะที่แหม่มติดเพิ่มเข้ามาให้นะคะ จะเป็นตัว ฟิล์มนะคะ ซึ่งมีหลายยี่ห้อหลายขนาดลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มาพร้อมกันสาดสี่ชิ้นค่ะ เบ้ามือจับกันรอย พร้อมสติกเกอร์สาดคนลายเท่ๆแบบนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันค่ะ มาค่ะตามแหม่มมาชมด้านหลังกันค่ะ มีอะไรบ้างของแหม่มนะคะแหม่มก็ตัวนี้ค่ะ
ด้านหลัง
ตัวนี้นะคะจะเป็นอักษร Ranger นะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกค่ะ ที่แหม่มได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะคะ สัญลักษณ์ตัว Bi-Turbo นะคะ จะมีตัวสี่คูณสี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็ได้ทำการครอบตัวไฟท้ายมาให้อีกเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นคันสวยๆอีกคันหนึ่งของแหม่มเลยก็ว่าได้นะคะแหม่มขอฝากแคมเปญโปรโมชั่นหน่อยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ารับชมหรือติดต่อหาแหม่มได้ทุกช่องทางนะคะ ติดต่อสอบถามแคมเปญดีๆโปรโมชั่นแรงๆกับแหม่มได้นะคะ อย่าเพิ่งคุยกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับแหม่มแหม่มพร้อมมีโปรโมชั่นถูกใจคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ